สวัสดีครับ วันนี้พี่เนตั่นอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ไม่เลอะ
ไม่รู้
แต่งานใหญ่มาก
รู้ที่ว่า รู้แค่ว่าอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่ว่าจะมากินตี๋น้อย
อ๋อ ใช่ไหม โมเดล อยากได้อะ
อยากได้
<laughs> ป่ะเดี๋ยวค่อยมาเอา
โอเค โอเคมาซื้อหน่อยได้ไหม
<laughs> ซื้อหมดซื้อทั้งตู้เลยไหมล่ะ เหมายกเอาเหมาเอาตู้ไปตั้งไว้ที่บ้านเลยไหมล่ะ
โอเค บ้า หาตังเองได้
อ่า
แค่ขึ้นไปเต้นแล้วเขาจะให้ตังค์แล้วหนูก็ฝากกับป๊าป๊าอยากได้อะไรก็ค่อยเบิกเงินเอง
แล้วได้ <laughs> แล้วได้ทุกวันไหม
ไม่ได้
เออ แล้วแล้วเบิกล่ะ
เบิกก็เบิกกับป๊าป๊า
เบิกทุกวันไหม เบิกทุกวันแต่ว่าเอามาให้แค่วันเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ เขาให้
<laughs>
คนนั้น
น่ากินทุกร้านเลยอ่ะ ขนมอ่ะ
ป๊ากลับกลับ กลับไปไปพาหนูไปซื้อโมเดลได้ไหม
<laughs> นี่ไงตัวนี้ไหมลองว่า
ฝากตู้
สีน้ำตาลสวย
โอ้ย
อ่าฮะ โย่ เบาๆนะ ชึบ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 
เอาตัวไก่ตู้ดีกว่า
ตัวไหน เอาตัวใกล้เหรอ
มา
คีบให้โดนนะ เฮ้ยเฮ้ย อ้าว
มา
อืม
เอา
อือฮึตัวเดิมเหรอ ชี้ดูสิ แมวแมว
เอา รู้แหละ
ตาพอ
เพราะว่าอันนี้มันลื่นไง
<laughs>
มันหลอกคนอ่ะ ตุ๊กตาขนเยอะมันลื่นนะ
หมด หมด หมดไปยี่สิบบาท อ๋อขนขนเยอะมันจะลื่นเหรอครับ ถ้าไหนเป็นตุ๊กตาตัวไหนมันขนเยอะเนี่ยมันจะลื่นใช่ไหม อ๋อ
เอ้า อันที่อยู่บ้านเราอยู่เอออุบลใช่ไหม
อ่าฮะ
อันที่ขนอ่ะฟูผมเทาๆอ่ะ
อ่าฮะ
ขนเยอะโคตรลื่นโคตรนุ่ม
อืม นั่นไงถึงแล้ว
ก็เป็นได้นะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้โหสวยอ่ะอลังการอ่ะ โคตรอลังการเลย
ฮะ
ธรรมชาติอ่ะมันเหมือนมันเริ่มสร้าง
เนี่ยเหรอ สวยนะ
เหมือนพิพิธภัณฑ์
อันนี้เขาเรียกว่าสายไหมลูกตอนนี้เราอยู่ที่สายไหม สายไหมคือกรุงเทพมหานคร ใช่ไหม นี่ซุกี้ตีน้อยถึงแล้ว ข้างๆก็จะเป็นบาร์บีคิวพาซ่า อืม
เฮ้ยแค่นึกว่ามันจะแคบๆมันมีสองชั้น
ยำหม้อไฟ
มันมีสองชั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่เหรอ มีสองชั้นเหรอ ไปกันเลย
ชั้น
เอามา จองคิวจองคิว เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้โห ห้า
หนาว
จะกินอะไรอ่ะ
อยากกินไอติม
มันกินไอติม ไม่ได้กินอะไรเลยจะกินไอติมซะละ
ก็หลังมีอยู่
หืม
แต่ตรงหน้าหลังกันเลย
อืม
บ้าเอาไก่ให้หน่อยเอ้าเอาไก่ยังไม่หมด
เงามั่ง
อร่อย
หืม
อร่อยที่สุดในโลก
ว่าขึ้น
กินตีน้อย มันเหมือนที่ฟันไหม
ไม่มี บ๊ายบาย
อะไร